คนคนนี้เนี่ย
พ้นได้ไง
เขาจะมีโอกาสหลุดพ้นเจอกัลยาณมิตรไหม
อ่าจะมีโอกาสได้ไง
ใช่ไหม ก็มีโอกาสเจอสิคะ
เกิดเป็นชาติสองชาติสามชาติสี่ชาติห้าชาติหกจนปัจจุบันชาติที่10พอชาติที่10เนี่ยมันเป็นกรรมของชาติที่สองมาริดรอนเราแต่ผลบุญของชาติที่ห้าส่งเสริมเราอย่างนี้มีโอกาสอย่างนี้ไหมเคลียร์
มีโอกาส
มัน
เคลียร์
มี
ก็มีทั้ง
เลยครับ
โอกาสเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องไอ้นั่นนะคะอุปถัมภกกรรมอะพวกเนี้ย
บวก ทั้งบวกทั้งลบ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดผมรู้แล้วมันจะขึ้นได้ยังไงรู้เลยถ้าเกิดว่าภพที่แปดมาอุปถัมภ์ให้เจอพระธรรม
มันมาอุปถัมภ์ได้ อ่าฮะ
เอาเข้าใจเคลียร์เลยครับเคลียร์แล้ว
นี่นะถ้าสมมติว่า
เคลียร์เลย
<laughs> บาปเกิดขึ้นมาอย่างนี้นะในขณะใกล้ตายอ่ะ
ครับ
อันนี้ยังไม่สมมติใกล้จะตายที่เป็นประมาณ1 นาที2 นาทีแล้วกันนะ
ครับครับ
สมมติประมาณนั้นก่อนยังไม่ที่สุดนะ ยังไม่ที่สุดถ้าประมาณ1 นาที2 นาทีมันชวนะอาจจะมี7 ขณะไง
ครับครับ
อาจจะมี7 ขณะก่อนเพราะถ้า5 ขณะเนี่ยไม่ได้ละ นะไม่ทันละ
ครับครับ
ถ้าเป็น7 ขณะเนี่ยมันก็สามารถที่จะพลิกไง
อ๋อ
ตอนนั้นนะ
ครับครับ
อาจจะพลิกก็ได้อย่างเช่นคนที่แบบพ่อแม่นอนอยู่อย่างเงี้ยก็นิมนต์พระมา
หรือบทเพลงสวดอะไรเงี้ย
นิมนต์พระมา จากการที่เคยมีจิตแบบกำลังวุ่นวายอยู่แบบไม่อยากจากลูกจากหลานอย่างเงี้ยเนาะ ไม่อยากจะไปอย่างเงี้ยอกุศลเกิดไง แต่พอมีพระภิกษุมาเห็นผ้าเหลืองแบบชื่นใจอันนี้มุ่งหมายเอาคนที่มีศรัทธานะ
ใช่ใช่ต้องคนศรัทธา
ลูก ลูกลูกๆต้องรู้นะว่าพ่อแม่เนี่ย
เคยบวชกับเรานะ
คือ คือเข้าวัดเข้าวา
ใช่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 
อย่างเงี้ยเนาะ มีอารมณ์อย่างนี้คนใกล้ตายกลัวนี่เนาะ
ครับ
พอกลัวอย่างนี้ก็มีนิมิตอย่างนี้ก็ชื่นใจ
ได้จับผ้าเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าปลอดภัยเนาะ
ใช่ครับ
พอมีความรู้สึกปลอดภัยอย่างเงี้ยเขาพลิกไงจิตเขาพลิกแล้วเขาเป็นบุญได้แล้วก็ลูกก็ให้ทำสังฆทานถวายผ้าในขณะนั้นเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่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 
ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยจิตจากอกุศลมันก็พลิกเป็นกุศลปั๊บแล้วใกล้ตายจริงๆก็ชาวนะ
เหลือห้าขณะ
ตรงนี้ก็
เป็นกุศล
ญาณวิป
ใช่ญาณวิ
เกิดขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็ส่งไปใช่ไหมก็เรียกว่าบุญเบียดเบียนบาปนะตอนนี้
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
<laughs> บุญมันมาเบียดเบียนบาปพอดีเลย มันมาเบียดไม่ให้บาปเกิดอ่ะ
ครับครับ
บุญมาเกิดแทน อย่างเงี้ย แล้วก็บุญเก่าบุญก่อนที่เคยทำเอาไว้มันก็มาหนุนอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
หนุนทำให้บุญเนี่ยมันเพิ่มจำนวนขึ้นมาแล้วก็ชื่นใจแล้วตายปั๊บเกิดทันทีก็ไปเกิดที่ดีๆไปอย่างเงี้ย
ครับ เคลียร์เข้าใจเข้าใจ
อย่างนี้ก็มีค่ะเดี๋ยวเราเรียน 5/2 เราจะเข้าใจมากขึ้นนะ
อุปถัมภ์กันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
พวกกรรมทั้งหลายค่ะ
โอเค
อ๋อ
นะอันนี้พวกเราเรียนอย่างนี้เนี่ยเรียนเอารูปแบบไว้แล้วเดี๋ยวถ้าเรียนเรื่องพวกนั้นแล้วนึกถึงตรงเนี้ย
ครับ
มันก็จะเข้าใจมากขึ้นนะอันนี้อาจารย์รู้สึกสรุปให้พวกเราปกติอาจารย์จะไม่เขียนอะไรเยอะอย่างนี้นะ
ครับครับ ครับ
ที่เคยสื่อสารมานะ
ครับ
จะไม่เยอะอย่างนี้ค่ะ
ผมจะถ่ายแล้วเอาไปเก็บเอาไปเขียน
มาดูหนังสือ หน้า124 ภาพปัญจทวารมรณาสนวิถี4ประเภท กับหน้า127กามชวนะมโนทวารวิถีมรณาสนะ4ประเภท นะดูรูปแบบวิถีจิตนะคะ ทางปัญจทวารเนี่ยมีอตีตภวังค์ทุกวิถีนะ แต่พอทางมโนทวารไม่มีนะคะไม่มีตีนะถ้าเราสังเกตมันไม่มีตี ทีนี้ให้ดู ตรง ตัวเลขค่ะดูตัวเลข ตรงภวังค์อ่ะนะเอาตรงภวังค์ก่อนวิถีที่1 2 3 4เหมือนกัน ตรงภวังค์อ่ะวิถีที่1 10เหมือนกัน วิถีที่2 10วิถีที่3ของทางปัญจมี11ก็คือ6บวก5ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กามอุเบกขาภวังคจิต6แล้วก็รูปภวังค์5ของปัญจแต่พอทางมโนเนี่ย15เลย15ก็คือ6 5 4มีกามอุเบกขาภวังคจิต6รูปภวังค์5อรูปภวังค์4เขียนได้เขียนนะคะ ทันไหมคะทันไหม
ทันครับ
124กับ127ดูภาพวิถีประกอบ แล้ววิถีที่4วิถีที่4ของหน้า124ภวังค์เป็น15เห็นไหมคะ
ครับ
ภวังค์เป็น15แต่พอมาตรง หน้า
9
127ภวังค์เป็นเท่าไหร่คะ
19
19ต่างกันละ19นี่ต้องมี หมดเลยภวังค์19อะค่ะ ทีนี้ ในส่วนของ ปัญจทวารเนี่ยนะคะที่ให้ดูนะให้ดูเปรียบเทียบรูปแบบวิถีกับมโนทวาร นะเราจะเห็นความต่างกันตรงนี้นิดหน่อย ทางปัญจทวารมีตีนะทางมโนทวารไม่มีตี ทางปัญจทวารเนี่ย ภวังค์ว่าโดยรวมมา15เห็นไหมคะ
ครับ
ภวังค์ว่าโดยรวม15แต่ทางมโนทวารว่าโดยรวม19 เข้าใจนะ
ครับ ครับ
ทีนี้เรามาดูที่ท่านจำแนก ดูท่านจำแนกก่อน หน้า128นะมาดูหน้า128หน้า128นี่นะท่านบอกว่า ภาพกามชวนะมโนทวารมรณาสันนวิถีทั้ง4ประเภท เป็นกามชวนะมโนทวารชนิดอติวิภูตารมณ์ที่ไม่มีอตีตภวังค์อันนี้เข้าใจเนาะ
อือฮึ
ทันนะคะ
ครับ
แต่ถ้ามีปัจจุบันนิพพานรูปเป็นอารมณ์ก็มีอตีตภวังค์ ถ้าไม่มีปัจจุบันนิพพานรูปเป็นอารมณ์ก็ไม่มีอตีตภวังค์ ส่วนวิภูตารมณ์วิถีก็เป็นไปในทำนองเดียวกันกับอติวิภูตารมณ์วิถี ต่างกันตรงที่จำนวนของอตีตภวังค์ และก็วาระของจิตอันนี้เข้าใจไหมคะอติมหันตารมณ์สมมติว่าสิ้นสุดที่ตถารมณวาระใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
ส่วนมหันตารมณ์เนี่ยเขาสิ้นสุดที่ชวนะวาระใช่ไหม
ใช่ครับชาวนาวาระ
จำได้นะคะ
จำได้ครับ
มีอตีตภวังค์2ขณะใช่ไหมคะ2 หรือ3ขณะมหันตารมณ์นะ
ใช่ครับ ครับ
เนาะ และความเป็นไปของอารมณ์เนี่ยความเป็นไปของอารมณ์ในอติมหันตารมณ์เนี่ย ท่านจะแสดง5ประเภทจำได้ใช่ไหมคะ5ประเภทเล็กๆอ่ะ ที่แบบว่ามีเหตุผลว่าวิถีที่1เนี่ยมี3ชนิด จำได้ไหมคะอติอิฏฐะอิฏฐมัชชตะอนิฏฐะใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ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 
ส่วนวิถีที่2เหลือ 2นะเหลือ2ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เว้นอติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วิถีที่3ได้3อารมณ์
อ่า
3 ชนิดวิถีที่4เหลือชนิดเดียว1 เป็นอติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
วิถีที่5เหลือ
หนึ่ง
1คืออติอิฏฐารมณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นคืออติมหันตารมณ์พอมหันตารมณ์เนี่ยไม่จำกัดอารมณ์คืออารมณ์ทั้งหมด3ชนิดเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ นะคำพูดตรงนี้นะแต่สำหรับอวิภูตารมณ์วิถีและอติอวิภูตารมณ์วิถีไม่จัดเป็นกามชวนะมโนทวาร ไม่จัดเป็นกามชวนะมโนทวารมรณาสันนวิถีเพราะไม่มีการเกิดขึ้นแห่งมรณาสันนชวนะจิตแต่อย่างใด
มรณะ
เป็นไปในทำนองเดียวกันค่ะ ทางปัญจทวารเนี่ยก็ไม่มีปริตารมณ์กับอติปริตารมณ์ก็ไม่มี
ครับ
เพราะว่าปริตารมณ์เนี่ยสิ้นสุดที่โวทัพนะ ชวนะไม่เกิด
ใช่ใช่ใช่ชาวนาไม่เกิด
จำได้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ <laughs> อติมหันตารมณ์สิ้นสุดที่ตถารมณวาระ
ใช่ครับ
จำได้เนาะ
ใช่ครับ
มหันตารมณ์สิ้นสุดที่ชวนะวาระ ปริตารมณ์สิ้นสุดที่โวทัพนะวาระ วุอะค่ะ ถึงแค่วุวุวุหรือไม่ก็วุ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 สองวุสาม ส่วนอติปริตารมณ์เนี่ยสิ้นสุดที่นอหนูภวังคจรณะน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 ะ <laughs> เนี่ย
หนักนะ
นะนะ <laughs> แล้วพอมาทางใจ ทางใจก็คือ นี่ท่านบอกว่าอวิภูตารมณ์กับอติอวิภูตารมณ์ก็ไม่มีชวนะเหมือนกันคือชวนะไม่เกิดเนาะ
ครับครับ
ทางปัญจทวารปริตารมณ์กับอติปริตารมณ์ชวนะไม่เกิดพอมาทางใจปั๊บมโนทวาร อวิภูตารมณ์กับอติอวิภูตารมณ์ไม่มีชวนะเกิดไม่มีการเกิดขึ้นของมรณาสันนาชวนะจิต อันนึงภาพกามะชวนะมโนทวารมรณาสนวิถีเหล่านี้มีจุดหมายเพื่อแสดงฐานของจุติจิตเท่านั้น ฐานเนี่ยเรานึกถึง ฐานพิสดารนะคะจำได้ไหมกิจ14ฐาน10อ่ะจำได้มีจุดมุ่งหมายแสดงฐานของจุติจิตเท่านั้นจึงแสดงภาพวิถีจิตเป็น4ประเภทดังกล่าว หากต้องการทราบเรื่องเกี่ยวกับกามชวนะมโนทวารมรณาสนวิถีโดยละเอียดพึงเปรียบเทียบจากอติวิภูตารมวิถีโดยพิสดารที่ได้แสดงไว้ข้างต้นในกามชวนะมโนทวารวิถีและสำหรับจำนวนของภวังคจิตที่ขั้นระหว่างตถาจิตกับจุติจิตหรือระหว่างชวนะจิตกับจุติจิตเป็นจำนวนภวังค์ที่เกิดได้น้อยหรือมากนั้นโดยอาศัยหลักที่ว่ากรรมชรูปเกิดเป็นครั้งสุดท้ายที่อุปทขณะของจิตดวงที่17ที่นับถอยหลังจากจุติจิตขึ้นไปและดับลงพร้อมกันกับภังคขณะของจุติจิตตรงเนี้ยคำพูดตรงเนี้ยกระดานตรงเนี้ยค่ะ
ใช่อาจารย์เขียนแล้ว
นะตามนี้เลยเหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นทาง ปัญจทวารใช่ไหมคะแต่ทางมโนทวารก็เป็นไปในทำนองเดียวกันนะรูปแบบวิถีก็มีพระ นะทะมาใช่ไหมคะไม่มีตีนะพระนะทะมา ช้างห้า หลังจากนั้นก็ภวัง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  ให้ครบ17ดวงจิตอะเข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
ภวังค์จะเกิดเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่เนาะแล้วก็มีจุติด้วย เข้าใจใช่ไหมคะจุติต้องนับเป็นหนึ่งนะนับย้อนแบบนี้เลย
อืม
ต้องนับเป็นหนึ่งย้อนไปถึงตรงภวังคจรณะอะนอนหนูอะ พระนะทะมา ช้างห้า จากนั้นก็เป็นภวัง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  แล้วก็จุติต้องนับอย่างนี้ให้มันครบ17ดวงจิตอะ เข้าใจนะคะ ที่ได้แสดงไว้ข้างต้นในกามชนะและสำหรับจำนวนของภวังคจิตเนี่ยตรงนี้นะหรือระหว่างตรงนี้กับตรงนี้เป็นจำนวนภวังคจิตที่เกิดได้มากอาศัยหลักที่ตรงนี้เลยนะนับตั้งแต่17ขึ้นไปเนี่ย ย้อนกลับไป สำหรับมโนทวารมรณาสนวิถีประเภทที่4ตามที่แสดงมาแล้วนี้เป็นวิถีที่มีอาคันตุกะภวังค์ก็มีได้แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องนับจำนวนมาแสดงไว้ในที่นี้ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าเราจำในส่วนของปัญจทวารวิถีที่เรายกตัวอย่างจักขุทวาริกะเนาะจักขุทวาริกะอติมหันตารมตถารมณวาระใช่ไหมคะมันมีอาคันตุกะภวังค์ตั้งแต่ตอนนั้นอะ ถ้าเราจำตรงนั้นได้เนี่ยดำเนินชีวิตมาโดยตลอดใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
หลังจากนั้นก็มีเรื่องของวิถีตายนี่แหละมีอาคันตุกะภวังค์ก็ได้อย่างเงี้ยนะ
ครับ
ต่อไปนะเรามาดูอธิบายกามชะมโนทวารมรณาสนวิถี4ประเภทดูประเภทที่1ประเภทที่1เนี่ยภวังค์ในวิถีเนี่ยมี10ใช่ไหมคะหน้า127อะค่ะ วิถีหน้า127อะดูควบคู่ไปกับคำอธิบายตรงนี้นะ หน้า127เห็นวิถีประเภทที่1ใช่ไหมคะภวังค์เท่าไหร่คะ
เห็นครับ
ภวังค์10กามภวังคจิต10นะ กามภวังคจิต10เนี่ยมาดูหน้า128การอธิบายขยายความจะบอกว่าบุคคลได้6บุคคลก็คือปุถุชน4มีพระโสดาบันกับพระสกทาคามีก็คือผลเสกขาบุคคลเบื้องต่ำ2ทันไหมคะ
ทันค่ะ
ครับ
มี2ท่านแล้วเกิดอยู่ในกามภูมิ11และการเกิดอยู่ในกามภูมิ11ที่ตะกี้อาจารย์บอกว่ายังไงนะในส่วนของพระอริยบุคคลน่ะพอตายจากมนุษย์ปั๊บก็ขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยถ้าตายจากจาตุมอย่างเงี้ยสมมติตายจากจาตุมไม่ลงมาเป็นมนุษย์อีกอย่างเงี้ยนะ
คือจาตุมก็อยู่ตรงจาตุมได้
อาจจะขึ้นไปอีกก็ได้ปฏิบัติแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์ในจาตุมเลยก็แล้วแต่
ครับ ก็ได้ใช่ครับ
ก็แล้วแต่อุปนิสัยของท่านได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเนาะ องค์ธรรมปรมัตถ์ค่ะ ภวังค์แรกและจุติจิตสังเกตนะไม่ใช่ภวังค์
ครับ
ระหว่างแรกและ
หลังนะ
ครับ
จุติจิต
ไม่ใช่ภวังค์แรกและภวังค์หลังเหมือนที่เราท่อง
ได้แก่
ภวังค์แรกและจุติจิต ได้แก่กามภวังคจิต10ส่วนวิถีจิตเหล่านั้นก็คือ มโนทวาราวชนะจิต1กามชะ20คืออกุศลชวนะ12มหากุศลชวนะ8อันนี้ตรงช้าง5ขณะ
ค่ะ
ในวิถีของหน้า124นะ127ใช่ไหมคะหน้า127วิถีจิตหน้า127มีอกุ12มกุชะ8ตรงชวนะ5ขณะแล้วก็มีตถา11ว่าโดยรวมอันนี้องค์ธรรมรวมนะคะยังไม่ได้แยกบุคคลใช่ไหมคะถ้าเอาบุคคลมาพูดคราวละวิถีเนี่ยตถาก็ต้องไปตามบุคคลนะว่าตถาจะเหลือเท่าไหร่มีเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะ ว่าโดยอารมณ์ภวังค์แรกและจุติจิตมีอารมณ์6ที่เรียกว่า เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะเห็นไหมถ้าภวังคจิต10เนี่ยถ้ากามภวังคจิต10เนี่ยตรงพระตีพระณทะมานะคะ ตรงพระณทะมาเนี่ยภวังคจิต10ปั๊บเนี่ยถ้าเรามาดูสำนวนนะสำนวนท่านจะบอกว่า ภวังค์แรกและจุติจิตมีอารมณ์6ที่เรียกว่ากรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์หรือคตินิมิตอารมณ์ที่ได้รับมาจากฉากทวาริกะมรณสันนะชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์ สำหรับวิถีจิตทั้งหมดที่อยู่ในวิถีนี้มีอารมณ์6ที่เรียกว่ากรรมอารมณ์กรรมนิมิตอารมณ์หรือคตินิมิตอารมณ์อันเป็นตัวกรรมหรืออารมณ์ที่เกี่ยวกับกรรมซึ่งได้เคยกระทำไว้แล้วในภพนี้หรือภพก่อนๆเป็นอารมณ์เห็นไหมคะ อันนี้เนี่ยสำนวนตรงนี้เนี่ยให้เราเข้าใจว่าถ้าอารมณ์ที่มาปรากฏทางใจอ่ะ
ครับครับ
มันมี 3อย่างกรรมอารมณ์ก็ได้กรรมนิมิตอารมณ์ก็ได้หรือว่าคตินิมิตอารมณ์ทั้ง3 เลยแต่ถ้าทางปัญจทวารที่วิถีจิตที่อีกกระดานหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ คตินิมิตอารมณ์ก็ได้ ครับ
ใช่ไหมคะอีกกระดานหนึ่งมีกรรมนิมิตกับคตินิมิตจำได้ไหมคะ
ครับ จำได้ครับ
แต่พอทางใจปั๊บได้3เลย
ครับ
นะ อันนี้วิถีประเภทที่1วิถีประเภทที่2ท่านบอกว่าโดยบุคคลจนถึงวัตถุเป็นเหมือนกับวิถีประเภทที่1ทุกอย่าง ต่างกันตรงที่ประเภทที่2เนี่ยมีภวังคจิตขั้นระหว่างตถากับจุติจิตก็หน้า127ถ้าเราสังเกตเนาะเราจะเห็นว่าจะมีภวังค์ขั้นใช่ไหมคะ
ครับ
แค่นั้นเองค่ะนอกนั้นเหมือนกันนะเหมือนวิถีที่1เลยนะว่าโดยบุคคลว่าโดยองค์ธรรมปรมัตถ์อะไรพวกนี้ค่ะ
ช้าง
มาหน้า 129วิถีประเภทที่3เลยนะคะ
ช้าง
ครับ
ว่าโดยบุคคลเนี่ยได้7บุคคลตรงภวังค์อะค่ะภวังค์ได้เท่าไหร่ภวังค์ได้เท่าไหร่คะ
15
ภวังค์15เนี่ยมันเป็นภวังค์15เป็นกามะอุเบกขาภวังคจิต6รูปภวังค์ 5อรูปภวังค์4ได้กามภวังค์อุเบกขาภวังคจิต6กามะอุเบกขาภวังคจิต6เนี่ยเขามีอารมณ์6ที่เรียกว่ากามะอารมณ์กามนิมิตอารมณ์คตินิมิตอารมณ์สำนวนเหมือนเดิมนะคะ
อารูป
ค่ะ
สำนวนเหมือนเดิม ส่วนรูปภวังค์5เนี่ยนะฮะรูปภวังค์5รูปวิบาก5เนี่ยมีบัญญัติกรรมนิมิตธรรมารมณ์อันเนื่องด้วยกรรมฐาน26คือเห็นไหม
ครับ
กสิณ10อสุภะ10โกฏฐาสะ1อนาปนบัญญัติ1สัตวบัญญัติ4เหมือนเดิมเลย
ครับ
นะที่ได้รับมาจากมโนทวาริกรรมนาสนะชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์นะ ส่วนที่เป็นอรูปภวังค์4นะอรูปภวังคจิต4หรือรูปวิบาก
มีบัญญัติ
4มีบัญญัติกรรมนิมิตหรือมหคตกรรมนิมิตธรรมารมณ์อันเนื่องด้วยกรรมฐานอรูปกรรมฐาน4คือกสิณุคาติมากาสะบัญญัติเนี่ยเป็นอารมณ์ให้กับกาชาน
กสิ
ใช่ไหมคะ
ครับ
กามา
อากาสานัญจานะฌานเป็นอารมณ์ให้กับวิญฌาน
กา
อือฮึ
นัตถิภาวะบัญญัติเป็นอารมณ์ให้กับกินฌาน อากินจัญญาณฌานเป็นอารมณ์ให้กับเนฌาน
เน เนชาเนวสั
เข้าใจนะคะ
เข้าใจครับ
อันนี้ท่านว่าโดยรวม
เนฌาน
กาวินกินเนมีอารมณ์ที่ต่างกันและอันนี้ท่านบอกว่าอารูปวิบาก4เนี่ยนะ ได้รับมาจากนะได้รับอารมณ์เหล่านี้มาจากมโนทวาริกะมนาสันนะชวนะในภพก่อนเมื่อใกล้จะตายเป็นอารมณ์ แสดงว่าอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งในจำนวนอารมณ์26ในส่วนอารมณ์6อารมณ์26หรือว่าอารมณ์4
ครับ อ่ะ
ทันไหมคะอารมณ์6
อารมณ์สี่ครับ
อารมณ์6ก็คือกามอุเบกขาภวังคจิต6เนี่ยเขามีอารมณ์ 6นะ6
อ๋อครับ
6นะ
ครับ
แล้วมาตรงรูปภวังคจิต5เนี่ยมีอารมณ์26นะ
ครับ
5กระโดดไป26เลยนะ
ครับ
แล้วพออรูปภวังค์4มีอารมณ์4
อารูป ครับอาวินกิเนนะครับ
อากาสานัญจายตนะฌานมีกสินุคาติมากาสะบัญญัติเป็นอารมณ์ใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับครับ ครับครับครับ
วิญญาณัญจายตนะฌานมีอากาสานัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์นะ
ครับ
อากินจัญญายตนะฌานมีนัตถิภาวะบัญญัติเป็นอารมณ์
ครับ
เนวสัญญานาสัญญาณฌานมีอากินจัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์
ครับ
อันนี้สังเกตให้ดีนะคะอันนี้ทางใจเนาะไอ้นั้นวิถีหน้า127เนี่ย